สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับ สมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเพชรลำมอไซค์ครับผม วันนี้ ทำงานดึกหน่อยครับ ปกติก็เลิกตั้งแต่ประมาณ5 โมง 5 โมงครึ่ง6 โมงก็เลิกแล้วครับ แต่วันนี้ลูกค้า ต้องจำเป็นต้อง ใช้รถไปทำงานครับ ก็เลย ดันจน เอาจนเสร็จครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วเหลือแค่ประกอบชุดสีครับหรือว่ากาบครับ แต่ที่ทำก็คือที่มารีวิวตอนนี้ก็คือนี่ครับ ผ่าเครื่องครับ เปลี่ยนทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนก้านสูบวัดลูกสูบทำวาล์ว เปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงครับ ชุดโซ่ครับ ชุดโซ่เราลิ้นเปลี่ยนหมดเลยครับ กระเดื่อง โซ่ ยางกลิ้งยางกดครับ กระบอกตัวดันโซ่ครับผมเอาให้หมดเลยครับคือตอนนี้คือรถเงียบ ใช้ได้ครับ ประมาณเหมือนรถใหม่ครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่า 100% ครับน่าจะอยู่ประมาณ 90% นะผมว่า เพราะว่าทำหมดทุกอย่างเลย ก็ใช้งานอีกนานครับผม แต่ขอแค่น้ำมันเครื่องไม่ขาด ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ เหนื่อยหน่อยครับ เพราะว่าปกติจะไม่ทำมืดอย่างนี้ ตอนนี้ก็คือมืดแล้วครับ ใช้เวลานานอยู่ อีกอย่างมันไม่ได้ทำคันเดียวครับมันมีรถเข้ามาหลายคัน ก็เลยถือโอกาสรีวิวให้ทุกคนได้รู้ก็เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนประกอบหรือว่า ตอนเราทำประกอบเครื่องให้ดูครับผม ขอเป็นโอกาสหน้าครับ มีเวลาว่างๆตอนกลางวันครับ ตอนนี้มันมืดแล้ว ก็เลยมารีวิวให้ดูว่าวันนี้ทำอะไรมั่ง อย่างรถคันนี้ก็ ขี่มาแล้วก็น็อกครับ เพราะว่ามันหลายปีแล้วครับ เป็น10 ปีแล้วรถมัน10 กว่าปีแล้วมันก็ไม่ไหวครับ ถึงเวลาต้องซ่อมแซมครับ ต้องดูแลรักษาเขา ก็ เจ้าของรถก็ น่าจะ หาเงินได้หลายแสนแล้วมั้งครับรถคันนี้ นี่ครับอะไรที่เปลี่ยน ตอนนี้เสร็จแล้วครับเหลือแค่ประกอบกาบก็เสร็จครับผมก็จะเราก็จะ เจ้าของรถก็จะกลับบ้านแล้วขอเวลาเจ้าของรถว่าขอเวลาผมถ่ายลงคลิปนิดนึง ก็ตอน ขอโปรโมทร้านนิดนึงครับผม ตอนนี้ก็คือ ร้านผมอยู่ ชลบุรีครับ ตำบลเขาคันธง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ ก็คือร้าน ชื่อร้านเหรอครับร้านเปียเจริญยนต์ครับผม พร้อมยินดีบริการครับ จะถูกจะแพงก็อยู่ที่ลูกค้าครับ ถ้าลูกค้าบอกจัดเต็มก็จัดเต็มครับ ถ้าลูกค้าบอกว่ามีเงินแค่นี้ก็ ทำให้ตาม กำลังลูกค้าครับผม แต่ว่ายังไงจะถูกจะแพงก็ทำให้เต็มความสามารถครับทำให้ใช้งานได้ดีครับ ก็รับรองว่าไม่ทำให้ผิดหวังครับผม ทีนี้ ใครที่เห็นแล้วถูกใจก็ได้ดูชมแล้วถูกใจก็ขอกำลังใจด้วยกัน กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ จะได้มีคลิปดีๆมานำเสนอต่อไปครับ แต่วันนี้ไม่มีความรู้อะไรให้ดูเลยครับ มีทำให้ดูว่าแค่ว่าวันนี้ทำอะไรบ้างแค่นั้นเอง เพราะว่าไม่มีเวลาครับ ไม่มีเวลาตั้งกล้องถ่าย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม ไว้ครับ จะได้ดูคลิป ที่มีประโยชน์ต่อๆไปครับผม จะทำเรื่อยๆไป จนไม่มีเวลาจนไม่มีแรงจะทำครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม สวัสดีครับ